ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບ สำหรับคลิปนี้เราก็มาติดตามกันต่อ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับสภาพของปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยและก็กัมพูเชีย บวกกับความคืบหน้าในการพัฒนาและก็ปรับปรุงอัปเกรดประสิทธิภาพ ระบบอาวุธอุปกรณ์สำหรับกองทัพบกของไทย โดยเฉพาะแม่นการซ่อมหรือการคืนสภาพให้กับระบบปืนใหญ่ลากจูงชนิดหนึ่ง ที่ถือว่าเป็นระบบปืนใหญ่ที่มีประสิทธิภาพสูง มีการนำใช้เป็นจำนวนหลายอยู่ในกองทัพของไทย โดยเฉพาะแม่นระบบปืนใหญ่แบบ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด Howitzer ที่กองทัพบกของไทยมีการสั่งซื้อนำเข้าจากทางสหรัฐนับตั้งแต่ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นต้นมา ซึ่งจากนั้นมีการพัฒนาปรับปรุงอัปเกรดขีดความสามารถ รวมทั้งต่ออายุการใช้งานของปืนใหญ่ Howitzer แบบ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรออกไป ซึ่งปืนใหญ่รุ่นดังกล่าวจากข้อมูลที่ทำการเปิดเผยในช่วงประมาณวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาระบุว่า กรมพัฒนาระบบอาวุธสำหรับกองทัพบกของไทยมีการส่งมอบปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรแบบ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด จำนวนประมาณ เก้าสิบ กระบอก หลังจากที่ได้รับการซ่อมแปลงบำรุงอัปเกรดหรือคืนสภาพให้ระบบปืนใหญ่สามารถกลับมานำใช้ได้ตามปกติ การจัดส่งดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่ว่ากองทัพของไทยกำลังเผชิญหน้ากันกับความตึงเครียดกับประเทศเพื่อนบ้านในฝั่งของกัมพูเชีย ซึ่งนี่นับว่าเป็นการอัปเกรดระบบปืนใหญ่ภาคสนาม ที่มีจำนวนหลายและก็เป็นระบบปืนใหญ่ที่มีประสิทธิภาพสูงอีกแบบหนึ่งสำหรับกองทัพบกของไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งจากข้อมูลที่มีการเปิดเผยระบุว่านับตั้งแต่ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมา กองทัพบกของไทยสั่งซื้อปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด Howitzer จากสหรัฐจำนวนทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยสิบแปด กระบอก และผ่านมาจนถึงในปัจจุบัน ระบบปืนใหญ่ในบางรุ่นอยู่ในสภาพที่ว่าเก่าและก็ทรุดโทรม เฮ็ดให้กองทัพของไทยมีความจำเป็นเร่งด่วนในการพัฒนาหรือว่าคืนสภาพของระบบปืนใหญ่เหล่านี้ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนเฮ็ดให้มีการซ่อมแปลงอัปเกรดไปจำนวนล่าสุดก็คือ เก้าสิบ กระบอก ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่หลาย โดยในอดีตที่ผ่านมากองทัพของไทยเองก็ยังเคยนำใช้ปืนใหญ่รุ่นดังกล่าวเข้ากับการเผชิญหน้าทางทหารกับกองทัพของกัมพูเชียมาแล้ว ซึ่งถือว่ามันมีประสิทธิภาพและก็มีระยะการยิงที่ว่าไกล จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยในด้านของสเปคการทำงาน หรือข้อมูลจำเพาะ ปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด มีระยะการยิงไกลสูงสุดที่เป็นระยะการยิงที่มีประสิทธิภาพอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร แต่ถ้าหากว่ามีการนำใช้ลูกปืนใหญ่นำวิถีแบบ Caliber Excalibur จะสามารถยิงได้ไกลสูงถึงระดับ สี่สิบ กิโลเมตร โดยปืนใหญ่รุ่นดังกล่าวจะมีอัตราการยิงสูงอยู่ที่ประมาณ สี่ หอบต่อนาที โดยอาศัยการลากจูงโดยรถบรรทุก หรือการลำเลียงผ่านทางเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ใช้ทีมในการควบคุมทั้งหมดก็คือประมาณเก้านายหรือหกนายถ้าจำเป็น ซึ่งขนาดของปืนใหญ่จะมีน้ำหนักมวลสารรวมๆอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัม มีความยาวโดยรวมอยู่ที่ประมาณ หก เมตร ปัจจุบันมีการผลิตหรือว่าการสร้างปืนใหญ่รุ่นดังกล่าวนี้ขึ้นมาจำนวนทั้งหมดก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กระบอก ซึ่งยังมีการผลิตอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าหลายประเทศมีการนำใช้สิทธิบัตรเพื่อผลิตขึ้นอยู่ในประเทศของตนเอง โดยในหนึ่งระบบของ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อกระบอก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกเมื่อเปรียบเทียบกันกับระบบปืนใหญ่ฮอวิเซอร์แบบใหม่ของสหรัฐอย่างเช่น เอ็ม เจ็ดสิบเจ็ด Howitzer ซึ่งรุ่นนั้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านถึงรับ สอง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบอาวุธที่อันตรายที่สุดอีกแบบหนึ่งสำหรับกองทัพบกของไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้าจะมีการประเมินในแง่ของประสิทธิภาพแล้ว มันมีประสิทธิภาพในด้านของระยะการยิงที่ดีกว่าระบบปืนใหญ่ เกือบว่าทุกๆชนิดที่มีการนำใช้อยู่ในกองทัพของกัมพูเชีย ในส่วนที่เป็นระบบปืนใหญ่แบบลากจูง แต่ว่าปัจจุบันกองทัพของกัมพูเชียเองก็มีการสั่งซื้อนำเข้าปืนใหญ่แบบใหม่เข้ามาประจำการ โดยเฉพาะแม่นระบบปืนใหญ่จากจีน ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง และก็ ห้าสิบห้า มิลลิเมตร ที่เป็นแบบอัตราจรในรุ่น เอส เอส วัน ซึ่งก็มีประสิทธิภาพที่สูงใกล้เคียงกันกับปืนใหญ่แบบซีซ่า และก็แบบ เอ จี เอ็ม จี ของกองทัพไทยเลย แต่ว่าในแง่ของจำนวนการนำใช้ปืนใหญ่ กองทัพของไทยถือว่ายังนำห่างกองทัพของกัมพูเชียหลายเท่าโต และสิ่งที่สำคัญก็คือปัจจุบันกองทัพของไทยสามารถดำเนินการผลิตลูกปืนใหญ่เหล่านี้ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร อยู่ในประเทศได้ตามความต้องการเนื่องจากว่ามีการสร้างตั้งโรงงานการผลิต เฮ็ดให้บ่จำเป็นที่จะมีการสั่งซื้อนำเข้าจากประเทศต้นทางผู้ผลิต เนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมาไทยเองก็เคยประสบกับปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนลูกปืนจากปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอดีตกับประเทศเพื่อนบ้านทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้มีการปรับปรุงความพร้อมในด้านของการผลิตอยู่ภายในประเทศให้เพียงพอต่อกับความต้องการ ซึ่งปัจจุบัน สถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยและก็กัมพูเชียถือว่ามีความอ่อนไหวที่สุด เนื่องจากว่ามีการดำเนินการยั่วยุกันตลอดในแง่ของสื่อทางออนไลน์ ตลอดถึงการปะทะคารมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติงานในเขตพื้นที่ชายแดน รวมทั้งการลาดตระเวนบางครั้งอาจจะมีการกระทบกระทั่งกัน โดยกรณีล่าสุดก็ยังมีรายงานว่าหน่วยทหารลาดตระเวนของไทยเหยียบเข้ากับทุ่นระเบิด ที่มีการฝังเอาไว้ในเขตพื้นที่ชายแดน ซึ่งสิ่งดังกล่าวได้สร้างความตึงเครียดให้เพิ่มสูงขึ้นในทันทีระหว่างไทยและก็กัมพูเชียซึ่งยังบ่สามารถจะแก้ไขได้ และจากการประเมินการของหลายฝ่าย มีความเชื่อมั่นว่า ความขัดแย้งระหว่างไทยและก็กัมพูเชียในปัจจุบันมีโอกาสแนวโน้มที่จะเกิดการปะทะกันสูง แต่ว่าสงครามความขัดแย้งดังกล่าวอาจจะบ่ใช้ระยะเวลายาวนาน เนื่องจากขีดความสามารถของกองทัพไทยและก็กัมพูเชียนั้นถือว่ายังห่างกันไกลพอสมควร ซึ่งถ้าหากว่ามีการปะทะกันจริง เจ้าหน้าที่รวมทั้งผู้บัญชาการทหารของไทยมีความเชื่อมั่นว่ากองทัพของไทยจะสามารถเอาชนะกองทัพของกัมพูเชียได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพบ่เกินระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งสัปดาห์ สิ่งดังกล่าวจะสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนให้กับกองทัพของทั้งสองฝ่าย เนื่องจากว่ากองทัพของไทยมีความได้เปรียบเหนือกว่าในทุกๆด้าน บ่ว่าจะเป็นกองกำลังทางอากาศ กองกำลังทางภาคพื้นดิน มีความได้เปรียบเหนือกว่าทั้งในแง่ของความทันสมัย และก็ในด้านของปริมาณ ตลอดถึงงบประมาณที่มีอยู่ แต่สาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้กองทัพของไทยพยายามที่จะใช้ความอดทนอดกลั้น และก็ดำเนินการเจรจาทางการทูตก็เนื่องจากว่าไทยเองบ่ต้องการที่จะเผชิญหน้าทางทหารกับกัมพูเชียบ่ต้องการให้ปัญหาความขัดแย้งดังกล่าวส่งผลกระทบต่อกับสภาพเศรษฐกิจ ในช่วงระยะเวลาปัจจุบันนี้